นอบน้อมบูชาย่อขันมาลาฝูงข้าได้แต่งธูปเทียนต่างไตใส่เหืองเรื่องแสงปุ่นปานแป้งเทพไทย ไตซอง ลงมาชุมนุมเสพเสียงประชุมทำคือโกดกองอันสังโฆเจ้าเฝ้าเรียนเพียนทองเถิดทูนย่อยองแส่ซองเปล่าคุณ พระศาตุธรรมยังคุณคาลำถิ่นแดนลำดวนหอมบ่มีเฮยเชยดมชมชวนส่งสู่ซอยส่วนบ่หวนบ่สูนพระอานังคโน ทรงวินโยผ่องใสไพบูลย์สืบหีดห้อยธรรมเป็นสิทธิ์คำคูณบ่เสื่อมบ่สูญพระศาสนา ดังดวงตะวัน หมุนเวียนเปลี่ยนพันขึ้นตรงทิศทางอุทยานธรรมดงยางบ่มีมือห่างจืดจางศรัทธา องค์เนื้อนาบุญเอาธรรมคำจุนหนุนนำรักษา พระเถระเจ้าผู้เช่าปัญญาราชทินนาม มา